สวัสดีครับ ผมพาเพื่อนๆมาชวนกินกาแฟสตาร์บัคที่มาเก๊า โรงแรมลอนดอนนะครับ คนเยอะนะฮะที่นั่งกันเนี่ย เราสั่งไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ให้น้องเขาไปสั่งนี่ครับ ถ้วยนี้200เท่าไหร่นะ270 284 บาท ที่เป็นเงินไทยนะเราใช้การ์ดนี่ดีมากเลยนะ อัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยถูกมากเลย เราไม่ต้องไปแลกเปลี่ยนที่ซุปเปอร์ริชอะไรต่างๆ โอเคเรามากินกาแฟด้วยกันนะครับที่สตาร์บัค มาเก๊า โรงแรมลอนดอน ครับ เราก็มายืนดูอยู่อีกมุมหนึ่งของ ลอนดอน เป็น ลานที่เขาให้ถ่ายรูปนะ เนี่ย อันนี้ที่เราเดินมาแล้วนะครับอยู่ข้างล่างอันนี้เราเดินมาข้างบนนะครับ เราจะเดินไปที่เวเนเชียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะนั่งรถกลับเข้าไปที่มาเก๊า เมืองเก่า อันนี้เมืองใหม่นะครับเมืองไทปา ข้าม นั่งรถข้ามมา จากเมืองเก่าเข้าสู่ไทปา ด้วยรถของเวเนเชียน คาสิโนนะครับโรงแรม โอเคไหม สวยไหมสวยเนาะ มันเป็นคล้ายๆเหมือนกรุงปารีสอ่ะเขาทำมาจำลองเลยแต่ไม่ใช่ว่าเมืองจำลองที่เราสัมผัสไม่ได้เราสัมผัสได้นะครับ เราเหมือนกับเราอยู่ที่กรุงปารีสเลยครับกับลอนดอน มาครั้งนี้นะครับ หลังจากโควิดเนี่ย มาที่มาเก๊านี่เปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นตึกรามบ้านช่องหรือว่าอะไรต่างๆนี่ก็ ถ้าเป็นเมืองเก่านี่เขารีโนเวทใหม่ แล้วก็ มาเมืองนี้ก็จำไม่ได้เลย เป็นพัฒนาเมืองเหมือนยุโรปเลยครับ สมัยก่อนนี้มันก็ยังไม่มีไอ้นี่มีรถไฟฟ้าแล้วนะครับ ที่เกาะไทปาเนี่ยมีรถไฟฟ้า แล้วก็ เมืองแห่ง ยุโรป ทำเหมือนกับเราว่าไปยุโรปนะครับ ช่วงนี้เป็น คริสต์มาสนะฮะเลยคริสต์มาสมาหน่อยจะใกล้ปีใหม่แล้วครับ วันนี้วันที่ 30พรุ่งนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ เราก็ อากาศวันนี้ก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับมีหมอก นะฮะก็สบายๆอากาศ 20 องศา 21 ระดับนี้นะกลางเช้าหน่อยก็ราวๆ17 18อะไรพวกนี้กำลังสบายครับ โอเคนะครับ เราจะเดินทางกันต่อไป ตอนนี้เราก็เดิน สะพานลอนดอน เลยครับ มองฝั่งอันนี้ กับมองฝั่งอันนี้
วิวคนละฝั่ง
นะ
วิวคนละฝั่ง
ใช่ วิวคนละฝั่งเอาไหม ไป
打打饭，你可以说。
อ้าว ถึงแล้วครับ โบสถ์เซนต์ปอน อันนี้ก็ คนเยอะมาก เราเคยมาแล้วเราก็ไม่ขึ้นไปดูแล้วเอาแค่นี้แหละ